パパ、撮りたい。降りて。สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โอไดบะนะคะ เรามาดูดอกไฮเดรนเยียค่ะ ที่นี่สวยมากๆนะคะ ใครมาเที่ยวหน้านี้ต้องมาณจุดนี้ค่ะ เดินทางสะดวกแล้วก็ดอกไม้สวยมากนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ママと一緒に撮っていい？ตรงนี้ก็คือจะเป็นบันไดขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไฮเดรนเยียเยอะมาก โอ้ นี่นะคะ เป็นดอกไฮเดรนเยียทั้งหมดเลยนะคะ สีขาวสวยมาก เราสามารถมองเห็น อ่า อ่ะ ไม่ใช่สิ อยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นโตเกียวสกายทรีได้ด้วยตรงนี้นะคะ นี่ ดอกยังไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะคะ น่าจะอีกสักกี่วันหน่อย สักสี่ห้าวันนะคะ แล้วจุดนี้เคจิก็สามารถดูเครื่องบินได้ด้วยค่ะ จะมีเครื่องบินบินผ่านไปลงสนามบินฮาเนดะนะคะ ไปเห็นตรงนี้ นี่นะคะทุกคน อันนี้แม่เคจิยืนอยู่บนสะพานนะคะ นี่ แล้วก็ถ่ายลงไปตรงนี้ สวยมาก โอ้ อลังการมากๆเลยค่ะ มีแต่ดอกไฮเดรนเยียทั้งหมดเลยนะคะ น่าจะอีก เนี่ยค่ะ แม่เคจิว่าน่าจะอีก สี่ห้า วันน่าจะแบบขาวสะพรั่งนะคะ ขาวกว่านี้ อันนี้ดอกยังเขียวอ่อนๆอยู่นะคะ แล้วจุดนี้ก็เป็น เหมือนจะเป็นถนนคนเดินแต่ว่าจักรยานก็ผ่านได้นะคะ แต่รถยนต์ไม่สามารถผ่านได้ เด็กๆก็สามารถวิ่งเล่นได้สบายเลยนะคะ มีเครื่องบินให้เคจิดูด้วย ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับอะไรอะ Diversity โตเกียว พลาซ่านะคะ อืม วิวดีมากเลย เรามาช่วงเย็นๆนะคะ แม่เคจิเลิกงานแล้วก็ป๊าป๊าพามานะคะ เคจิก็เลิกเรียนพอดี อากาศตอนเย็นคือดีมากค่ะ ไม่ร้อนนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้ก็มีอาจิไซ มีอะไรนะ เอ่อ ไฮเดรนเยีย นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ パパここもある。นี่ก็มี ตรงจุดนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ค่ะ ที่มีกันดั้ม เดินมาถึงกันได้นะคะ ตรงนี้ก็สวย แสงดีด้วยนะคะ ตอนเย็น ถ่ายรูปออกมาสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันนะคะ นี่ก็สวยแต่ว่าก็เป็นแบบ ย่อมๆนะคะ <laughs> ไม่เยอะเหมือนเมื่อกี้ はい、パパこうやって。はい、ケビリンこうしよう。はい、せーの。 <laughs> วันนี้อากาศดีมาก เรามาเดินเล่นแถวๆโอไดบะนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายแล้วก็ช่วงพระอาทิตย์ตกดินด้วย วันนี้เลิกงานแล้วป๊าป๊าพามาเดินเล่นค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเดินแบบนี้
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟโมโนเรลค่ะ ชื่อว่าสถานีอาโอมินะคะ เป็นสถานีที่อยู่ใกล้สวนไฮเดรนเยียมากที่สุดค่ะ ลงสถานีนี้แล้วก็เดินไปตรงสวนไฮเดรนเยียใช้เวลาประมาณไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ ครั้งแรกแม่เคจิก็ตั้งใจว่าจะมาเดินเล่นบริเวณริมอ่าวโตเกียวเฉยๆค่ะ แต่เคจิเขาเห็นรถไฟแล้วก็อยากจะขึ้นนะคะ แม่ก็บอกว่าเคจิเคยขึ้นแล้วตอนเด็กๆนะคะ ประมาณหนึ่งขวบ เคจิบอกว่าเคจิจำไม่ได้นะคะ อยากจะขึ้นอีกนะคะ เพื่อสร้างความทรงจำครั้งใหม่ค่ะ เราก็เลยตกลงกันว่าให้แม่เคจิเนี่ยไปดูดอกไฮเดรนเยียให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแสงจะหมดจะถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่สวยค่ะ แล้วก็ค่อยไปนั่งรถไฟทีหลังนะคะ และใกล้ๆสถานีรถไฟอาโอมิแห่งนี้นะคะ ก็จะมีสนามรถโกคาร์ทด้วยค่ะ แม่เคจิก็เดินเลยไปแล้วนะคะ เดินวกกลับมาใหม่เพราะว่าเคจิเห็นรถโกคาร์ทกำลังวิ่งอยู่ค่ะ แม่เคจิไม่แน่ใจนะคะว่าเด็กเล็กๆอย่างเคจิเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้หรือเปล่า แต่ก็เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่นะคะกำลังขับวนอยู่เลยค่ะ เคจิก็อยากจะเล่นนะคะ แต่แม่ก็ไม่มีข้อมูลค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะคะ ให้แม่ไปหาข้อมูลก่อนว่าเด็กเล็กๆอย่างเนี้ยเข้าได้หรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมดอกไฮเดรนเยียฝั่งนู้นกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสถานีอาโอมิค่ะ เป็นสถานีที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ก็คือสถานีไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่ว่าทางเดินเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ ซึ่งเกาะโอไดบะนี้นะคะ เป็นเกาะเทียมที่เขาสร้างขึ้นมา ถนนหนทางสถานีรถไฟทุกสิ่งอย่างเขาก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะทำให้แบบสามารถสร้างแบบกว้างๆได้เลยนะคะ จะไม่เหมือนแถวๆบ้านที่เราอยู่ ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ถนนหนทางก็จะแคบเล็กๆนะคะ ก็จะต่างจากโซนนี้มากๆเลยค่ะ วันนี้เคจิก็ดีใจมากๆค่ะ รู้สึกโชคดีนะคะ ที่ได้มาเจอขบวนรถมาริโอคาร์ทค่ะ เขาก็อยากจะเล่นนะคะ แต่ว่ารถนี้เด็กๆเล่นไม่ได้ จะต้องมีใบขับขี่เท่านั้นนะคะ ต่างชาติก็เล่นได้ค่ะ ถ้าเราทำใบขับขี่สากลมาก็สามารถมาขับรถมาริโอคาร์ทได้นะคะ
โอ้ อันนี้เป็นโตเกียวเบย์นะคะ
お、海近い。
นี่นะคะเป็นท่าเรือ
コンテナ。あっちにもコンテナがあるよ。
โอ
帽子外した方がいい。おー、楽しみ。水の、水の広場、公園。
้ โอ้ นี่คือชื่อสวนสาธารณะนะคะ ตรงนี้สวยมากเลย
入らないでください。
เออ ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้ด้านนอกนะคะ ไม่สามารถเข้าไปถ่ายในสวนอาจิไซได้ โอ้ มีเรือตรงนี้ด้วย ใหญ่มากเลยนะคะ
ここでも自転車できるよ。おー、ゆりかごめだ。
โอ้ อยู่ติดโตเกียวเบย์นะคะ แค่นี้เคส
お、汚い。
นี่เราก็มาเดินเล่นริมท่าเรือนะคะ แล้วก็มีดอก ไฮเดรนเยียให้เราดูให้เราชมประปรายนะคะ จริงๆถ้าแบบขึ้นเยอะๆก็จะสวยกว่านี้นะคะ มีตู้คอนเทนเนอร์เยอะเลย ไม่รู้ว่าที่แม่เคจิส่งของ pre-order ขึ้นเรือไม่รู้ไซส์ไหนนะคะ ใหญ่มากเลยไม่รู้ไซส์นี้หรือเปล่านะคะ ไซส์เรือแบบอลังการมาก โอ้ตรงนี้ อืม ถ้าขึ้นเยอะๆก็จะสวยนะคะ ตรงนี้เป็นสีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงิน เหมือนจะไม่ค่อยโต น่าจะโตแค่นี้นะคะ สีนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้ เรือออกแล้ว
錆びてるけど動いた。
เรือออกแล้ว บายบาย เตราชาย
いってらっしゃい。
เรือแม่เคจิออกวันพุธนะคะ เรือกำลังออก แต่ไม่รู้ไปไหนนะ ลำนี้ไม่รู้ไปไหนนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ เอ๊ะ
หลังจากเราเดินเล่นเสร็จแล้วก็ได้เวลามาขึ้นรถไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เคจิเขามีบัตรรถไฟเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือตั้งแต่ป หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ย เด็กๆก็จะต้องเสียค่าโดยสารเป็นครึ่งราคาของผู้ใหญ่ค่ะ และที่บัตรของเด็กๆก็จะมีชื่อนามสกุลติดไว้ด้วยนะคะ แม่เคจิไม่ได้เขียนติดเองนะคะ ก็คือตั้งแต่เราซื้อมาจากที่จำหน่ายเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะปริ้นชื่อนามสกุลไว้บนบัตรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆแตะบัตรหรือว่าติดบัตรก่อนเข้าสถานีก็จะมีเสียงที่ไม่เหมือนผู้ใหญ่ค่ะ จะเสียงคล้ายๆกับนกร้องนะคะ ก็จะดังปิ้วๆ ก็จะทำให้รู้ว่ามีเด็กเข้ามาใช้บริการนะคะ ส่วนของผู้ใหญ่ก็จะดังอีกเสียงหนึ่งค่ะ ก็ทำให้สามารถแยกได้ง่ายนะคะ ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าสมมติว่าเป็นเสียงของเด็กแต่ผู้ใหญ่ถือบัตรนั้นก็ไม่ได้นะคะ ส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีก็สามารถนั่งรถไฟรถบัสประจำทางได้ฟรีค่ะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นนะคะสำหรับรถบัสแล้วก็รถไฟที่จำเป็นจะต้องสำรองที่นั่ง แล้วก็จะต้องทำการจองแล้วก็ชำระในราคาเด็กค่ะ อย่างรถไฟโมโนเรลที่เราขึ้นอยู่นี่ก็เป็นรถไฟสาธารณะธรรมดาค่ะ เด็กเล็กก็สามารถขึ้นฟรีได้เลยนะคะ และตอนนี้เราก็ได้นั่งรถไฟมาถึงบริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์เรือที่โอไดบะค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ รับรองว่าเด็กๆมาที่นี่สนุกแน่นอนค่ะ เคจิเคยมาแล้วตอนประมาณหนึ่งขวบนะคะ วันนี้เคจิก็อยากจะไปอีกค่ะ แต่ว่าเขาปิดแล้วนะคะ เปิดถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ วันนี้เรามานั่งรถไฟชมวิวอ่าวโตเกียวแล้วก็ดูความสวยงามของสะพานสายรุ้งกันดีกว่าค่ะ
เราลงที่สถานีไดบะนะคะ แล้วก็จะเชื่อมกับจุดตรงที่มีเทพีสันติภาพพอดี อันนี้สปาที่เปิดใหม่นะคะ อันสปาโตเกียว
ちょっとトイレスみたい。
いいよ。
何にも買わないから、お願いします。
絶対買わないでね。
はい。やったー。ママにも。
ก่อนกลับบ้านเราก็แวะมาดูกันดั้มนิดนึงค่ะ นานๆทีจะได้เห็นกันดั้มตอนกลางคืนนะคะ เปิดไฟสวยดีเหมือนกันค่ะ เคจิได้มาเห็นกันดั้มตัวใหญ่ๆแบบนี้ครั้งแรกก็บอกว่าโอ้โห สุดยอดนะคะ เท่จังเลย แต่เคจิเขาไม่ค่อยอินค่ะ เขาชอบรถไฟเครื่องบินนะคะ ประมาณนี้ ถ้าชอบกันดั้มอีกแม่คงแบบกระเป๋าแฟบกว่านี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าของเล่นกันดั้มที่ญี่ปุ่นเยอะมากๆนะคะ มีทั้งของเล่นของสะสม มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นหายากรุ่น limited นะคะ มากมายหลากหลายให้เลือกค่ะ แม่เคจิกับเคจิเดินผ่านมาแล้วค่ะ ป๊าป๊ายังวนอยู่ตรงกันดั้มนะคะ เคจิเขาเห็นบันไดสายรุ้งค่ะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะ นี่ สามารถมาเดินเล่นถ่ายรูปได้สบายๆเลยค่ะ ช่วงหลังสองทุ่มนะคะ ห้างก็จะเริ่มปิดค่ะ คนก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นทุ่งไฮเดรนเยียยามค่ำคืนค่ะทุกคน ก็คือดอกสีขาวสู้ไฟมากๆเลยนะคะ ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆเลย นี่ค่ะ คลิปปิดท้ายวันนี้นะคะ มีนายแบบตัวน้อยเดินลงบันไดท่ามกลางทุ่งไฮเดรนเยียค่ะ สำหรับคลิปวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแม่เคจิค่ะ ก็ได้กำลังใจจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ